เรื่องราวของเรามันควรจบลงอย่างสวยงาม เมื่อเราต่างเดินทางไปพบ คนที่แสนดี แต่แม้จะนาน ยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝัง ในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจสักที เจ็บแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ อ้อมกอดเขาเท่านั้นเท่าไร
โอเค
ยังอดนึกถึงเธอไม่ได้
เรามาดูคันนี้กันเลย โอ้โหครับ ไฮไลท์สุดๆเลย ตู้ไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม่ต้องขยับเบาะ เรียกว่ามีกันที่เดียวในไทย สำนัก Ks Sound เท่านั้นนะครับผม ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ในรถครอบครัว แบบนี้นะครับ สี่ประตู นะครับ ที่ต้องการพื้นที่นั่งเนี่ยคงเดิมนะครับ ไม่อยากขยับเบาะใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อยากจะอยู่รถเนี่ยอยากจะได้เบาะสภาพเดิมๆเลยนะครับ นะครับ ตู้ชนิดนี้เรียกว่าเป็นตู้ไฟเบอร์กลาสแต่ตู้ไฟเบอร์กลาสของเราจะไม่เหมือนที่อื่นทั่วไป นะครับ ตู้ทั่วไปนั้น แม่เหล็ก จะอยู่ด้านหลังของเราแม่เหล็กจะอยู่ข้างในตู้นะครับ ดอก sub จะหันออกมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญตู้ของเรานั้นนะครับ มีความหนา นะครับ กว่าตู้ตามท้องตลาดนี่เยอะมากๆ ตู้แบบนั้นเป็นตู้เกรดธรรมดานะครับ ราคานั้น ถูกๆนะครับ ของเราเนี่ยนะครับ ตู้หนึ่งใบหนึ่งเกือบเกือบหมื่น นะครับเฉพาะตู้อย่างเดียวนะครับให้เบสเนี่ยนะครับทัดเทียมกับตู้ไม้เลย นะครับคันนี้ มาตู้เนี่ยแข็งแรงกว่าตู้ไม้เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าข้างในนี่วัสดุหลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์กลาสไม้หิน นะครับ ที่จะมาผนึกกำลังให้ตู้นั้นแข็งแรงมากขึ้น นะครับ แล้วก็เบาะนั้นนะครับ อยู่สภาพเดิมๆเลย หันหน้าดอกออกแบบนี้ sub bass สิบสอง นิ้วนะครับ แบรนด์ Rockford Fosgate นะครับ แบรนด์ชั้นนำจาก นะครับ ยู เอส เอ ลำโพงนะครับเป็นของ อ่า จี ที เอ็กซ์ นะครับ คันนี้เป็น dmax สี่ ประตูปี สองพันสิบสอง นะครับ นะครับ ตอนนี้ นะครับ ช่างยังไม่ได้ทำล็อกเบาะให้นะครับ เบาะนั้นนะครับ จะมีต่อออกมานิดนึงนะครับ ประมาณหนึ่งเซน นะครับ ต่อออกมาหนึ่งเซน นะครับ จะอยู่สภาพนะครับ จะอยู่สภาพนี้นะครับ นะครับ จะสังเกตได้เลยว่าเบาะเนี่ยไม่นูน นะครับ เบาะไม่นูน นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ต่อ ต่อขาเบาะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปิดเบาะ ปิดเปิดนะครับ ว่ามันปิดเปิดง่ายได้ประมาณไหนนะครับ หลังจากคลิปนี้ถัดไป ใครชมคลิปนี้ก็จากช่องทาง YouTube หรือว่า TikTok ก็เลื่อนชมคลิปถัดไปได้นะครับ หลังจากที่ อ่ามีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ โดยทั่วไป อ่าเป็นตู้ไฟเบอร์กลาสเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับจะนูนเลย นะครับ จะนูนเลย นั่งเนี่ยเรียกว่าแอนละหลังแอนนะนะครับ ไปไหนเนี่ยลำบากลำบนเลยแหละนะครับผม ตอนนี้เรามีรูปแบบใหม่นะครับหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งเดียวในโลก นะครับ ที่เป็นตู้ สิบสอง นิ้ว ไม่ขยับเบาะนะครับผม สนใจจับจองคิวกันเลยได้เลยนะครับสำนักนี้ เด็ดเด็ดแน่นอนนะครับผม